เลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ กับเจ้าคันนี้เลย Toyota Revo นะครับผม สองจุดสี่ Entry นะฮะ เป็นตัว Smart Cab เกียร์ manual นะครับผม คันนี้เลยนะฮะ โฉมหน้าหล่อเรียบร้อยช่วงล่าง Super Flex จัดไปให้แล้วโฉมปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เกียร์ manual นะ คันนี้เลขไมล์น้อยสุดแล้วเข้าใหม่สุดๆด้วย พี่ๆท่านไหนสนใจกระบะเกียร์ manual ไว้ใช้งานไว้ขนของไว้บรรทุก คันนี้ตอบโจทย์พี่แน่นอน ใครสนใจอยู่ตามไปดูต่อในคลิปเต็มให้จบนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่สนใจรถยนต์มือสองอยู่นะฮะวันนี้ผมเซลล์หนวดทอโต้นะครับที่ปรึกษาด้านงานขายนะฮะบริษัททอโต้นะครับมีรถกระบะสวยๆมาแนะนำอีกหนึ่งรุ่นอีกแล้วเช่นเคยนะครับเข้าใหม่สดๆร้อนๆต้องบอกเลยเลยว่าเข้ามาเมื่อกี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดขัดสีสปาให้เลยนะครับเข้าใหม่ แบบว่าจากร้านเลยนะฮะเอามาถ่ายให้พี่รับชมก่อนใครนะครับอยากให้เห็นว่าสภาพแรกเข้าของรถที่บริษัททอโต้เนี่ยจะสวยแค่ไหนและคันนี้ต้องบอกเลยว่าสภาพคุ้มที่สุดแล้วนะฮะผมไปมีโอกาสแอบดูมานิดหนึ่งนะฮะเลขไมล์น้อยสุดๆด้วยนะครับเลขไมล์ หนึ่งหมื่นสามพัน โลเท่านั้นเองเหลือจะเชื่อนะฮะ เลขไมล์เท่านี้ได้รถปี สองพันยี่สิบสอง นะนะฮะ คันนี้ Toyota Revo สองจุดสี่ Entry นะฮะโฉมปี สองพันยี่สิบสอง หน้า All New เรียบร้อยนะครับเกียร์ manual นะครับผมหก speed นะฮะมาพร้อมกับตัวยกสูง Smart Cab สีบรอนซ์เงินนะครับเดิมแท้โรงงานแน่นอนนะฮะเดี๋ยวพาไปชมว่าความสวยสภาพแรกเข้าเนี่ยเป็นยังไงสำหรับเจ้าคันนี้นะครับทะเบียนเนี่ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้นะพี่ๆนะไม่ได้ป้ายทะเบียนนี้นะได้ป้ายทะเบียนกรุงเทพไปนะครับกระจงกระจังด้านหน้าชุดด้านหน้าเป็น all new หมดแล้วเรียบร้อยนะครับกระจังด้านหน้าโครเมียมแบบนี้นะครับผมนี่ใหญ่ๆนะฮะ ตัดกับสีดำเมทัลลิกนะครับผมโลโก้นะครับผมโตโยต้าใหญ่ๆเท่าฝ่ามือแบบนี้สวยมากนะฮะ ฝาโปร่งผิวพรรณสันเหลี่ยมตัวรถต้องบอกได้เลยว่าสวยจริงยังไม่ได้ล้างขัดสีนะพี่ๆนะนะครับให้ดูสภาพแบบสดๆเลยนะฮะนี่ สดๆก่อนใครเพื่อนเลยพี่ๆนะครับไม่มีใครมาถ่ายผมถ่ายก่อนเลยนะฮะนี่แบบนี้เลย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนส์นะครับผม Daytime Running Light มีไปให้แบบครบจบแน่นอนนะฮะไฟโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อยนะครับพร้อมกับหน้าเขี้ยวหมูป่าแบบนี้ติ๊กเกอร์เดี๋ยวผมลอกให้นะพี่ๆนะนะฮะติ๊กเกอร์ไม่ได้ติ๊กเกอร์สีชมพูแบบนี้เดิมไปนะนะฮะเดี๋ยวผมลอกให้นะครับกระจังด้านหน้ากับชุดกันชนเนี่ยนะฮะด้านข้างกับตัวกันชนเนี่ยนะฮะ ไม่มีรอยห่างหน้านะแนบสนิทกันแบบนี้เลยนะครับสีเสมอกันนะฮะคันนี้ไมล์น้อยใช้น้อยรถบ้านมือเดียวนะครับพี่ๆนะ แม็กนะครับผมคันนี้ได้เป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ยางขนาด สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด แม็กเป็นแม็กอลลอยนะครับ สีเทาดำนะ สวยมากยางปี ยี่สิบสอง ใช้กันได้ยาวๆ ซุ้มล้อโป่งล้อเดิมๆนะครับ โช้คอัพช่วงล่างเดิมนะฮะปีกนกด้านในนี่ครับ เดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้นะครับ ต้องบอกเลยว่าสวยเนียนจริงสำหรับคันนี้ กระจกได้เดิมแท้จาก Toyota นะครับ มีตาปั๊มโลโก้ Toyota แบบนี้ติดฟิล์มให้แล้วรอบคันด้วยนะครับ เดี๋ยวล้างสปาขัดสีให้นะฮะบอกได้เลยว่าใหม่แน่นอนนะฮะคันนี้นะครับกันทรงกันสาดติดไปให้ครบหมดแล้ว กระจกเปิดปรับพับไฟฟ้านะฮะมีไฟเลี้ยวในตัวเป็นสีโครเมียม มือเปิดได้สีโครเมียม มีกันรอยที่มือเปิดประตูมาให้นะครับด้านข้างได้โลโก้ Hilux ไปนะฮะบันไดเหยียบขึ้นได้สีดำด้านแบบนี้เลยสวยๆนะครับเดี๋ยวให้ดูภายในกันสักเล็กน้อยนะฮะพี่ๆนะดูรถนะครับผมพาไปดูในส่วนของโครงสร้างเป็นหลักนะครับพี่ๆนะ โครงสร้างเราที่จะดูเนี่ยมีอะไรบ้างนี่น็อตเสา A นะครับน็อตยึดประตูเสา A ตรงนี้นะครับต้องไม่มีรอยถอดรอยขันนะฮะเนี่ยด้านในตรงนี้นะครับน็อตไม่มีรอยถอดรอยขันเลยสภาพใหม่มากแล้วรถบ้านใช้น้อยมากเนี่ยแผ่น scuff plate ตรงพื้น เนี่ยตรงนี้ต้องไม่เป็นรอยนะฮะและปั๊มโตโยต้ามาเดิมแท้แบบนี้เลย น็อตกลอนประตูทุกอย่างสวยใสหมด น็อตเสา B นะครับฝั่งคนด้านหลังนะฮะนี่ ไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขันนะครับ พวกนี้คมสวยแน่นอนเดี๋ยวทำความสะอาดให้สิ่งสกปรกพี่ๆไม่ต้องไปดูนะครับให้ดูโครงสร้างพอนะฮะ นี่สภาพแรกเข้านะพี่ๆนะสปอตเม็ดอาร์คชัดเจนนะฮะนิ้วลูบไปเนี่ยนะฮะไม่คมไม่บาดมือนะครับอันนี้คือสปอตเดิมนะฮะ สภาพสวยกริบนะครับ น้องๆป้ายแดงเลยดีกว่าคันนี้และตัวนี้นะครับได้เป็น smart cab นะฮะพื้นที่ค่อนข้างกว้างนะเปิดฝาท้ายเปิดฝาประตูด้านหลังมาเนี่ยโอ้โห กว้างมากนะครับเบาะนะฮะได้เป็นเบาะผ้านะครับผมแบบนี้เลยนะตึงๆยังไม่ได้มีการทำความสะอาดให้แต่เดี๋ยวทำความสะอาดให้ใหม่แน่นอนนะครับให้ดูสันเหลี่ยมตัวเบาะนะฮะสภาพแรกเข้านะ นะครับสวยมากเดี๋ยวสปาขัดสีอบโอโซนฆ่าเชื้อโรคให้นะครับพี่ๆนะคอนโซลคอนโซลได้สีดำหมดนะครับผม อ่ะด้านหลังนะครับหนังเนี่ยจะเป็นปั๊มรีโวแท้มานะครับตัวนี้จะเป็นหนังลำโพงด้านหลังมีให้พนักพิงนะครับได้เป็นผ้าแบบนี้นิ่มๆนะฮะนั่งกันได้ยาวๆสบายๆนะครับ นี่ลำโพงด้านหลังมีมาให้แบบจัดหนักจัดเต็มนะฮะฝามือเปิดใช้งานได้ปกติตัวกิ๊บล็อกนะครับผม เสียงแน่นนะฮะเวลาปิดประตูเสียงแน่นกิ๊บนะครับ ตัวนี้นะฮะด้านข้างไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มนะครับผมด้านท้ายกระบะสวยๆแบบนี้นะฮะเดี๋ยวติ๊กเกอร์พวกนี้เดี๋ยวผมลอกออกให้นะครับพี่ๆนะ นะฮะช่วงล่างนะครับเป็น Superflex Suspension เรียบร้อยแล้วช่วงล่างพัฒนามาใหม่นะครับสำหรับ Revo ใครที่บอกว่า Revo โยนนะครับคันนี้นิ่มขึ้นนะฮะนิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับผมคานเคิร์นคัสซีนะฮะสวยๆแบบนี้แล้วพี่ได้ตัวหน้าใหม่ในราคาที่เบามากนะ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ปกติเนี่ยตามท้องตลาดเนี่ยผมเห็นนะ เช็คได้เลย ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน มีให้เห็นแน่นอนนะครับแต่คันนี้นะฮะ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน เท่านั้นประหยัดไป สามหมื่น กว่าพี่ๆนะครับแต่ป้ายแดงเนี่ยหกเอ่อประมาณ เจ็ดแสน นะ เจ็ดแสนนะคันนี้นะครับเจ็ดแสนแปดแสนได้เลยนะฮะแต่คันนี้เราขายเพียงแค่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับตัวไฟนะครับเป็นลาย guiding เลขสามแบบนี้นะฮะดูง่ายจำง่ายแน่นอนสติ๊กเกอร์พวกนี้เดี๋ยวผมลอกออกให้หมดนะครับพี่ๆนะตัวนี้แล้วก็มีสติ๊กเกอร์เดิมแท้แน่นอนนะฮะกันชนหลังนะฮะเป็นสีโครเมียมบันไดเหยียบขึ้นสีดำด้านมือเปิดได้โครเมียมนะครับไฟเบรกด้วยสามสแตนเล่นะฮะ ตัวนี้แม็กไลเนอร์เดิมแท้นะครับปั๊มมาโลโก้ใหญ่ๆด้านหลังนะฮะสันเหลี่ยมแม็กไลเนอร์ ไม่มีรอยบุบรอยใช้งานหนักมาเลยนะครับขอแขวนเกี่ยวยึดอยู่ครบทุกตัวนะฮะตัวนี้ด้านท้ายนะครับผมนี่รางน้ำสปอตเมนอาร์คนะครับหัวน็อตไม่มีขยับสักจุด ผมรับประกันให้ได้รถผมนะฮะ นำเข้ามานะฮะต้องเกรด A เท่านั้นไม่มีเกรด B เกรด C รองลงมานะต้อง A ต้องสวยมือหนึ่งแน่นอนสภาพเหมือนป้ายแดงนะครับพี่ๆเพราะฉะนั้นแล้วใครหาอยู่เนี่ยนะฮะไม่มีผิดหวังผมบอกได้เลยนะฮะเดี๋ยวให้ดูด้านล่างนะครับ ชุดช่วงล่างนะครับผมใช้ยางอะไหล่เดิมเพลาเดิมแหนบเดิมนะฮะท่อเดิมด้วย นะครับไม่เป็นสนิมนะฮะช่วงล่างดีมากๆนะครับ Superflex suspension เรียบร้อยนะครับสภาพสวยกริบนะฮะคันนี้นะต้องบอกเลยว่า แจ่มจริงๆเดี๋ยวฮะพาไปดูนะฮะไมล์หมื่นสามแท้หรือเปล่านะครับผมคันนี้ไมล์แท้ไมล์เดิมแน่นอนผมรับประกันให้ได้นะนี่ นะครับคัสซีสวยๆรหัสโครงคัสซีรหัสโครงเครื่องอยู่ครบนะครับสันเหลี่ยมมุมตัวรถเนี่ยพี่ๆสังเกตได้เลยไปกันแบบช้าๆนะ เนี่ย นะครับไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มเลยนะครับ นี้ได้เดิมหมดนะตัวฝาประตูนะครับตรงฝั่งคนขับนะจะมีติ๊กเกอร์มอกติ๊กเกอร์บอกความดันลมยางพวกนี้ต้องอยู่ครบนะครับพี่ๆนะจุดสังเกตนะฮะเวลาดูรถมือสองนะดูง่ายๆเลยนะครับน็อตยึดต่างๆหมุดยึดต่างๆเคยถอดเคยขันไหมนะครับถ้าเคยถอดเคยขันเนี่ยสันนิษฐานได้เลยว่ามีการถอดไปทำสีหรือว่ารถเกิดอุบัติเหตุแน่นอนเพราะว่าถ้าน็อต เคยถอดมาเนี่ยสันนิษฐานได้ไม่กี่อย่างนะครับเนี่ย ตัวพวกนี้นะครับสปอตเมนอาร์พวกนี้รอยเชื่อมจากโรงงานเนี่ยรอยแต้มจากโรงงานเนี่ยต้องกลมสวยแบบนี้เท่านั้นนะครับผมย้ำเตือนทุกคลิปนะพี่ๆนะ นะฮะให้ดูกันแบบละเอียดนะฮะรีวิวจัดหนักจัดเต็มเหมือนเช่นเคยนะฮะเหมือนกับพี่ๆมารับชมเองที่บริษัททอโต้เลยนะครับแผงประตูนะฮะได้บุผ้ามาอย่างดีนะครับผมมือเปิดประตูได้สีโครเมียมกระจกออโต้ไฟฟ้านะครับปรับออโต้ได้ฝั่งคนขับ central lock ล็อกรถล็อกกระจกมีมาให้นะฮะ ตัวนี้นะครับผมเป็นจอยสติ๊กนะฮะปรับกระจกหูช้างเป็นจอยสติ๊กเรียบร้อยนะครับ สวยๆนะ อันนี้เปิดฝาโปร่งนะครับแล้วก็มีที่วางแก้วที่วางขวดน้ำกุญแจแบบไขเสียบนะมีให้ถึงสองดอกด้วยกันนะครับ เนี่ยตัวผ้าตัวอะไรเงี้ยยังแน่นยังตึงอยู่เลยนะฮะ เนี่ยพวกเนี้ยนะครับยังแน่นยังหนาอยู่เลยนะฮะสันเหลี่ยมตัวเบาะนะแล้วก็ขออนุญาตเข้าไปในตัวรถเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูนะพี่ๆนะ นะครับ เหยียบคลัตช์นะครับแล้วก็ นี่สตาร์ทแล้วนะครับผม หน้าจอสี ที เอฟ ที ตรงกลางนะครับบอกหน้าปัดเรือนไมล์นี่เป็นแบบดิจิตอลเรียบร้อยเลขไมล์ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด กิโลเมตรไมล์น้อยมากพี่เหมือนได้รถ แบบว่าน้องๆป้ายแดงไปเลยนะฮะคันนี้มาตรวัดเรืองแสงทุกอย่างปกติติดครบนะครับผมนี่ ไฟลงไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟหรี่นะฮะได้หมดเลย นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ พวงมาลัยนะครับได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะฮะมีปุ่มควบคุมนะครับหน้าจอสี ที เอฟ ที ตรงกลางตรงนี้ นะครับเห็นไหมแล้วก็หน้าจอสีตรงกลางตรงนี้เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนช่องทางสั่งการด้วยเสียงวางสายรับสายได้หมดพวงมาลัยมีแอร์แบ็กให้ใต้พวงมาลัยนะครับคอนโซลต่างๆทุกอย่างสีดำหมดนะครับตัดกับสีเงินแบบนี้สวยๆตัว Entry นะฮะได้หน้าจอมาแล้วเรียบร้อยนะครับผมนี่สวยๆเชื่อมต่อบลูทูธ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ได้นะครับปกติเลย Smart Device Link Android Auto Apple CarPlay ได้หมด ไฟบอร์ดนะ Airbag นะครับต้องติดเดิมครบแท้นะฮะมีกล่อง cool box ด้านในมาให้นะครับภาษีพรบเดี๋ยวผมไปต่อให้นะฮะนี่มันหมดหนึ่งมิยอเนาะเดี๋ยวผมไปต่อให้นะครับพี่ๆนะ นี่ ภาทรงภาษีเดี๋ยวผมโอนให้ครบนะครับพี่ๆนะคันนี้ปียี่สิบสองนะคู่มือคู่มืออยู่ครบนะครับผม คู่มืออยู่ครบเล่มไม่ชำรุดสูญหายนะฮะอันนี้ต้องบอกเลยว่าสวยจริงแอร์เป็นแอร์ manual นะครับปรับใช้งานได้ง่ายดูแลรักษาง่าย แอร์เย็นมากนะครับแอร์หนาวมาก ไล่ฟงไล่ฝ้ามีพร้อมนะครับ outlet charge มีมาให้ สองจุดสองตำแหน่งนะครับนี่แบบนี้เลย เกียร์นะครับเป็นเกียร์ manual หก speed นะฮะนี่ เข้าง่ายนะครับ จึ๊บจึ๊บจึ๊บนี่ง่ายเลย นะฮะรีโวนี่เรื่องเกียร์นี่ขอให้บอกแน่นแน่นอนนะครับหัวเกียร์หุ้มนงหุ้มหนังมาอย่างดีมี Eco Mode นะครับ Power Mode ให้แล้วนะครับสำหรับปี สองพันยี่สิบสำหรับเกียร์ manual นะ Eco Mode ก็ประหยัดพลังงานส่วน Power Mode ก็อัตราการเร่งแรง torque ดี นะครับใครอยากใช้แบบไหนอยากใช้งานแบบไหนนะครับ จัดมาได้เลยนะครับตัวเบรกมือได้เป็นเบรกมือแบบ manual นะครับที่วางแขนพักศอกได้เป็นแบบบุผ้ามาอย่างดีนะครับด้านบนนะครับก็จะเป็นสีเบจสีครีมครีมแบบนี้นะฮะ เวลาตอนคืนเนี่ยมองเห็นได้ง่าย นะครับ ประมาณนี้เลยนะฮะ ไฟเฟยติดครบทุกดวงแน่นอนผมรอกันให้ได้นะครับ ที่บังดงบังแดดนะครบเลยกระจกเป็นแบบตัดแสง manual นะฮะอ่ะเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของ ตัวห้องเครื่องกันดีกว่านะครับห้องเครื่องจะเป็นยังไงบ้างนะครับตามผมมาดูกันเลยนะฮะภายในก็จะประมาณนี้ออปชั่นไม่ได้หวือหวาเน้นใช้งานอย่างเดียวนะฮะเดินทางต่างจังหวัดนะครับขับขี่นะ ชุดลุยงานขนของนะครับคันนี้เอาอยู่แน่นอนนะฮะเดี๋ยวตามผมมาดูห้องเครื่องกันดีกว่า นะฮะ ฝากระโปรงนะครับ หลายคนบอกหนักนะ รุ่นใหม่ตัวนี้นะครับ ก็หนักเหมือนเคยนะฮะก็หนักเหมือนเคยนะ ไม่ได้เบาลงเลยนะฮะอามาดูกันนะครับ ห้องเครื่องยนต์นะฮะหนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะฮะ ดีเซลนะคันนี้ ฝาโครงฝาเครื่องนะครับ ไม่มีถอดไม่มีแกะหัวน็อตไม่มีขยับนะฮะ คอทงคอท่อเดิมไม่เป็นสนิมแน่นอนนะครับพี่ๆนะ ตัวนี้กระปุกเบรก เอ บี เอส เดิมอยู่ครบนะครับผม คอกรองอากาศนะฮะ นี่พวกนี้คานพวกนี้สวยคมเดิมครบแท้แน่นอนนะฮะคานหม้อน้ำน้ำยาของเหลวอะไรต่างๆเดี๋ยวผมเปลี่ยนถ่ายให้ใหม่หมดนะครับพี่ๆนะ นี่พัดลมพัดลมครบคันนะครับ คานด้านข้างนะฮะ หรือว่าจะเป็นในตัวแบตเตอรี่เองก็ตามเนี่ยเดิมติดศูนย์มาเลยแผ่นเพจเลเบลนะครับตรงกันกับในสำเนาเล่มเท่านั้นนะครับ ตัวฝาโปรงนะครับน็อตยึดนะฮะเดิมๆเลยไม่มีถอดไม่มีขันนะครับ ฝาโปรงเดิมแท้จากโตโยต้าแผ่นกันความร้อนตึงๆ ไม่หย่อนเป็นท้องช้างนะครับ มาพร้อมกับรูระบายอากาศเมสปอตพวกนี้ชัดเจนยางรองฝาโปรงแน่นๆนะครับผมพี่ๆนะสติ๊กเกอร์ข้อควรระวังนะครับ อยู่เดิมครบแท้แน่นอน นะฮะเดี๋ยวให้ดูนะครับว่าฝาเดิมทั้งสองข้างไหมนะครับเนี่ยไม่มีรอยขันรอยถอดเลยนะพี่ๆนะ นะครับ ตัวนี้สวยมากฝาเดิมปั๊มโตโยต้ามาแบบนี้นะครับคมแน่นอนพี่ๆท่านไหนสนใจอยู่สำหรับ Revo สองจุดสี่ Entry นะฮะโฉมปี สองพันยี่สิบสอง หน้าหล่อ All New นะครับ ติดต่อหาผมด่วนเลยนะฮะ ศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ด นะครับ ผมเซลล์หนวดทอโต้ยินดีให้บริการ วันนี้นะครับผมขออนุญาตลาไปก่อนแล้ว พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปหน้าคลิปต่อไปเป็นรถรุ่นไหนยี่ห้อไหนฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจด้วย วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ